สวัสดีครับ ผมเต ตะวันนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน สมาชิกของทีมคนหล่อขอทำดี ก็ปีนี้นะครับมาในคอนเซปต์ HEROES ARE EVERYWHERE นะครับ ก็คือเราสามารถทำดีได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะมาวาดรูปนะครับ แล้วก็เซ็นเสื้อ เดี๋ยวเราจะเอาไปประมูลนะครับ แล้วก็รายได้ที่ได้เนี่ยเราก็จะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ต้องใช้ใช้เงินในการสู้กับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า อยู่นะครับขอขอบคุณนะครับทีมทีมพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนด้วยนะครับที่ต้องทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยเพื่อพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ ก็นี่เป็นปีแรกนะครับจริงๆเขาได้คนคนละปีปะสามารถครองตำแหน่งต่อเนื่องได้ด้วยเหรออ๋อเฮียบกรสามารถอยู่มัน
ก็คือสิบเอ็ดปี
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
พี่บอยอยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วเหรอหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในวงการคนหล่อขอทำดีนะครับเอ้ยใช่ใช่แต่ผมอะพอพูดถึงคนหล่อขอทำดีก็ก็ใช่ใช่ผมจะเห็นภาพเฮียบอย
เฮ้ยผมผมรู้จักคนระดับนี้เลยอะแข็งแกร่งอะพี่บอยแข็งแกร่งมากเลยอะ
สิบเอ็ดปีเยอะกว่าจำนวนที่ผมเข้ามาทำงาน
ไม่โค่นครับไม่โค่นขอร่วมบุญกับพี่บอยขอร่วมเป็นเป็นแบบเป็นสมาชิกเหมือนทีมอเวนเจอร์ไงแล้วก็ต้องมีสมาชิกใหม่ขึ้นเรื่อยๆถูกป่ะงั้นให้พี่บอยเป็นแบบตำนานแล้วกันแล้วก็ผมขอมาจอยโครงการนี้ด้วยมาช่วยๆกันทำนะครับก็ขอสานความดีที่พี่บอยอยู่มานานผมจะสานต่อเองครับต่อต่อไปครับ <laughs> โดยยังมีพี่บอยอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับ <laughs> ทุกคนนะครับสามารถเป็นฮีโร่ได้ในแบบของตัวเองนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่แตกต่างกันไปที่เรามีร่วมกันได้ก็คือการที่เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นหรือการที่เราอยากจะทำความดีไม่จำเป็นต้องเป็นการทำความดีในรูปแบบไหนถึงจะได้รับการยอมรับแต่การทำความดีทุกรูปแบบในแบบของตัวเองอ่ะก็เป็นเป็นความดีแล้วครับ ขอเลือกสีกันแล้วกัน มีคอนเซปต์ครับก็คือเป็นหัวใจที่ซ้อนกันแบบแล้วก็มี part ที่ intersection กันนะครับก็คือถึงเราจะเป็นคนคนละคนกันมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันแต่เรามีสามารถมี part ที่เรา intersection กันได้คือเราร่วมใจกันในการทำความดีอะไรเงี้ยก็เพื่อส่วนรวมซึ่งก็คือเนี่ยครับส่วนที่ intersection กันตรงนี้ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดในในช่วงนี้นะครับทำให้เราไม่มีงานเปิดตัวเหมือนอย่างทุกปีนะครับปกติเราจะต้องมีการเปิดตัวคนหล่อขอทำดีใช่ไหมแล้วมีการขายเสื้อกันอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ของงดไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการให้ความร่วมมือในการ ลดการแพร่กระจายของของโรคโควิด สิบเก้า นะครับครับผมก็ฝากเสื้อตัวนี้นะครับไปประมูลด้วยนะครับก็วาดด้วยใจครับมีรอบเดียวไม่มีรอบจริงรอบเดียวเลยและ มันคือความจริงและเรื่องจริงที่สุดแล้วครับเสื้อตัวนี้ก็ฝากทุกคนด้วยครับก็ฝากด้วยนะครับสามารถประมูลได้ที่ sudsapda ดอท คอม ครับผม